สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wiki สิบเอ็ด สิบเอ็ด Wikipedia of Light ห้องสมุดของจักรวาลสำหรับ Soul Family ดำเนินรายการโดยอันดาร่าค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นความหมายของ Angel Number นะคะ ที่เกี่ยวกับเลขสอง ตองสองนะคะ สองสองสอง เป็นการสั่นสะเทือนที่ทรงพลังมากเลย เพราะว่าจะมีคุณสมบัติของเลขสองและเลขยี่สิบสองมารวมกัน ซึ่งเป็นหมายเลขของผู้สร้างหลักที่สะท้อนกับภูมิปัญญาโบราณ วิสัยทัศน์อุดมคติการเปลี่ยนแปลง สำหรับหมายเลขสอง ก็คือความไว้วางใจ การส่งเสริมความสำเร็จ การปรับตัว การเจรจาความร่วมมือ การที่เป็นเลขคู่อะค่ะ การรับใช้ และหน้าที่ความสมดุลความสามัคคี มีศรัทธาและไว้วางใจ ส่วนตองสองนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับปาฏิหาริย์และโอกาสใหม่ ที่มาทันเวลาเสมอ ส่งเสริมให้คุณใช้ท่าทางที่สมดุลกลมกลืน มีความสงบสุขในทุกด้านของชีวิต รักษาศรัทธาในความจริงเอาไว้ หมายเลขสองสองสองบอกคุณว่าทุกอย่างจะดีที่สุดในระยะยาว อย่านำพลังงานของคุณไปสู่การปฏิเสธ โปรดทราบว่ามันทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนที่เกี่ยวข้อง เตือนให้คุณคอยติดตามงานที่คุณทำ และหลักฐานของการ manifestation ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าหากคุณประสงค์ที่จะได้รับสิ่งใด แสดงว่าในเวลาอันใกล้เนี้ยค่ะ สิ่งนั้นก็จะมาปรากฏเป็นจริงต่อหน้าคุณในไม่ช้านะคะ ขอให้คุณเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดสรรมาไว้เรียบร้อยแล้ว ด้วยความมีเหตุมีผลของตัวมัน และก็ขอให้คุณรักษาทัศนคติเชิงบวกเอาไว้เสมอ และคุณก็จะได้รับพรจากพระเจ้าในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งคุณมีความคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ กดติดตามกด Subscribe เพื่อรับการอัปเดตข้อมูลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ